ภารกิจตามหาเต็นท์เหลืองนะคะ เราไปเซอร์ไพรส์เราจะเห็นเต็นท์ใครก่อน
ในเส้นเหลือง
มานี่มานี่ไกลไกลมาทางนี้ เต็นท์ยือจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เราจะเห็นไหมนะ ไก่เต็นท์อยู่อยู่ตรงนู้น ไก่เดี๋ยวนี่เต็นท์อยู่อยู่ตรงไม่ใช่ไม่ใช่เต็นท์เหลือง
ยื้อใส่วะ
สักครู่อยู่อยู่ทางนู้น
สีอะไร
ยื้อยื้อผ้าไม่เหมือนเพื่อน
ใคร
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีอ่ะนึกว่าจะมาเห็นสวัสดีครับ
อ้าวยังอุตส่าห์เห็นอยู่ อุตส่าห์อุตส่าห์แอบยังเห็นอยู่สวัสดีครับอุตส่าห์แอบอุตส่าห์แอบยังเห็นเลย
เจ้ วันนี้ไม่มาค่ะ เอาเห็นอยู่บอกอุตส่าห์ว่าสิแอบมาจะเอ๋เหรอ
ไอ้ตัดเห็นเนี่ยคนเดียวเห็นเขาดอก
เออ ปังปังแถวะ
ปังปังแท้มันนี่แม่
ไป
ใส่ละอันมานะอีใส่ปะ
ท่านพี่ท่านพี่
เอานี่ดิทางใดก่อน
เอาไปใส่แล้ว เฮลโล
ฮัลโหล
เอ้
จ้าเอ
มาอยู่บ่จ้า
โอ้ยบ่ได้มาบ่ได้มาตัวปลอมอันนี้
มา
ในบ้านในหยังกะมีดว่ามีผู้ใดปาก
ตัวปลอมได้นี่ตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง
ตัวปลอมนั่นเนี่ย
มาก็บ่บอกบ่นั่น
ไม่บอกใครครับผม
ไม่บอกใครทั้งนั้น
มาฮอดบ่บอกฮอดบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาซ้ำ
โอ้กินส้มเสยนึกว่าจะกินก้อย
กินมากินองุ่น
อะไรครับเนี่ย
ซื้อส้มมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหมเดี๋ยวมาไหม
ไปหาลูกก่อน
หาน้องมานั่น
อยู่ใส่อยู่มองไหน
เต้นน้องอยู่ไสวะอยู่ฟังฟังนี้ค่ะ
โอเคครับ โอเค ไป นี่ไงสอดออกไปนี่ได้ไหมแล้วก็เราก็จะเจออยู่
ไหนไปหาเงี้ยอ๋อนี่วะ
ไม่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 ใช่ นี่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 เต็มอยู่
เราลุยเราลุย
เดี๋ยว
อ๋อนี่เหรอ
เราต้องไปฝั่งโน้น
สันแล้ว
อันนี้ข้างหน้าค่ะ เมื่อกี้ข้างหลัง
โอ้ว่ากันอุตส่าห์เห็นเฉย
เราขออนุญาตไปได้ไหม ขออนุญาตไปได้ไหม เอ้า อีหลา อันนี้อีหลาพ่ออีหลาแล้ว
ดวงดีเฉย
เอ้
มาถึงก็เจอเลย
ย อันนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ขอ
มาถึงก็เจอเลย
โอ้แม่สวัสดีค่ะ เอาไปใส่จะมาเซอร์ไพรส์ เอาไปคืนละติ
เราเจอใครนี่ยังไงครับแม่สวยครับ
นี่เอฟ ซี ตัวน้อยค่ะ
โอ้ยอย่างวะ
ไปเดี๋ยว
เฝ้า
น้องน้องออกแล้ว
เฝ้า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 
แม่อย่าเพิ่งบอกน้องนะ
เฝ้ามาบ่เจอเหยื่อเฝ้าเฝ้าเฝ้า ไหนเต้นเหลืองเรา
นู่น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 
โอ้ยโบโอเค ไปทางพุ่น
ขอขอขออนุญาตผ่านได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตผ่านนะคะ เจอพระเอกวัด เราเจอใครเอ่ย
สวัสดีครับเช็ดน้อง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 นี่กั้นน้ำตาออกมาเลยครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้ย อ่านักเชิญนักเชิญนั่ง เซอร์ไพรส์มานะอยู่ไหนไม่รู้
นี่ไงมานักขึ้นแล้วยังยังอะไรกัน
ปังๆนะคะ
ฝากอัลบั้มใหม่ด้วยครับอัลบั้มใหม่ เอามาแม่สิเมนไฮ เอ
เออ
อเมื่อวานก็เจอกันวันนี้เจอกันอีกแล้ว พระเอกเงาะเรา จ้าเอ
จ้าเอ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยเห็นแม่ตกไก่อีกแล้ว
โอ้ย โอ้ยเอาหน่อย
ฮะ
ทำแต่อยากมา
ทำแต่อยากมา
อ่า
มาส่งลูกกลับบ้านส่งลูกกลับบ้านส่งลูกกลับอีสาน
เอาผู้นังคนคือนอนมาเนี่ย
ผู้ลบเราให้มา
ใช่เลิกงานก็มาเลย
เอาลองเพลงกัน
บ่ได้หรอก
บ่ได้ร้องมาเนี่ยบ่ได้ร้อง ประจบเหมาะดีเอ้าบ่สบายดีนะคอย
ไม่ไม่ได้พักผ่อนหรือเปล่า
สวัสดีแจ้ง
ขึ้นหรือยังลูก
ตีห้า
ขึ้นแล้วบอก ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเห็นมันประกาศเมื่อกี้ใช่ ประกาศเมื่อกี้ตีหนึ่ง เท่าเมื่อคืนแหละ เท่าเมื่อคืนอ่ะ
คืนเมื่อคืนเที่ยงคืนนะ
ไม่แต่เมื่อกี้เขาประกาศตีหนึ่งใช่
นี่ครับมาอยู่กับแม่ดาครับแม่ดากับมานะ
อันนี้เราอยู่กับลูกชายแล้วนะคะ กินข้าวหรือยัง
บ่มีอย่างกินเลยข้างนอก
เอ้าบักลายหนึ่ง
ไปย่างแล้วมีแต่ลูกศิษย์
อ่าลบล่องน้องก็ด้วยครับนี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้ว
ถึงลูกชายแล้ว
มาเซอร์ไพรส์สุดๆ
เออฮอน
เซอร์ไพรส์แบบฮ้อนๆเลย ขึ้นหรือยังขึ้นจากรอบมันยังเออขึ้นไอดอลโชว์แล้วนี่หว่าเมื่อกี้นี่
ขึ้นแล้ว
ได้ยินเสียงไอดอลโชว์ยังจอดรถอยู่เลยตอนนั้น
ขึ้นรอบที่เท่าไหร่ อีกกี่เพลงอ่ะ ตอนนี้เยอะขึ้น รอดได้ไปไหม
ครับผมเอาเนาะ
พอแล้วไหม
ด้วยความคิดว่าคิดถึงกับผมมาฮอดกะมาหาเต็นท์เหลืองก่อนแล้วเราก็จะไปด้านหน้าเวทีกัน
ไปยัง
ไปถ่ายด้านหน้าเวทีต่อ
ใช่
ใน ตอนนี้ก็เจอแม่ดากับมานะอยู่นี่ครับผม
โอเคโอเคค่ะ
แล้วก็ไปเจอกันด้านหน้าเวทีด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละมาทักทายบักลาก่อน
ค่ะ
มาเซอร์ไพรส์
อันนี้ อันนี้แม่ปลาเปล่า
ไหน ไม่รู้
โอเค โอเค
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันหน้าเวที
ไปปะ
เจอกันนะ
โอเค โอเคค่ะ
ด้านหน้าเวทีนะครับผม
ถ้าหาแม่ดาว่าจะถามอยู่ ว่าแม่ดาอยู่ไหนนึกว่าแม่ดาไม่มา
เอาก็ตอบไปแล้วว่าอยู่นี่ไง
แล้วก็ไม่ได้คุยต่อ ยังไม่ได้อ่านไลน์เลย แม่รักไม่มาเหรอคะ แม่รักไม่มาเหรอ
ไม่รักน้อง
โอเคค่ะงั้นก็ไว้แค่นี้